พระนคร0928บางเขน1กรณีอยู่ระหว่างว4 ว15เขตบางเขนตรวจสอบผู้ป่วยในเขตบางเขน พระนครสมัครรามอินทราซอย5แยก เดี๋ยวพอเราจะได้ไป นาฬิกาวันนี้รอ28บริเวณ ศูนย์ภาษีแจ้งช่วงในเวลา 10:00 น. 10:00 น. วันนี้ สนผู้ไปจุดภาษี ส่งที่ว่าจะที่สน เจ็ดรถที่เกิดปฏิบัติแจ้งทราบ ที่เหตุแจ้ง092จอยนาส่วนบุคคล เป็นหนึ่งรายทางสาว0ให้35ที่สนพระนคร0938
นครลาดพร้าว422ค่ะ
942
นครค่ะรบกวนแจ้งกู้ภัย19แล้วก็13ค่ะ
ข้าม9
จุกแล้วครับเดี๋ยวก่อนครับ
เอาแค่เส้นนี้เส้นนี้
เป็นลูกเลยครับ
ผมกี่เล่าแล้วสวัสดีครับ
เวลาลงเราต้องเติมลมเข้าใน BCD นะ ดูว่าเวลาจับ เติมลมมาก่อน ให้จับ ดูเวลาให้จับมือ ให้เจ็บนี้ นิ้วโป้งนี้เราจะกดสีแดง แล้วเติมลม นะ เวลาเรากดเติมลมเราก็เติมอย่างนี้นะ ลง ไปแล้ว นะ เดี๋ยวเราใช้ขาตีขึ้นมา ให้ลอยที่อยู่ฝีเท้าเนี่ย ตัวก็แล้วแต่ดู ต้องรู้แบบนี้แล้ว เอามือมาวางไว้ที่ เข็มขัดตะกั่ว วางไว้เฉยๆนะ หรืออย่างของผมอย่างนี้ ดู ตรงนี้ ขาขวาเปิดออก ตามองข้างหน้ามองข้างบนมอง
อะไร
ไม่ย่อเข่าตีข้างหน้านี้แค่นี้ก็ลอยยังไงป่ะยังไม่ได้เติมลมตี แล้วสำรวจอุปกรณ์ครบไหมเล็ก หน้าหันมองตรงบิดตัวบิดตัว เติมลมเติมลม
แมสมันพับอยู่แมส แมสอ่ะ
ตึงจัด
บางเด็กเด็ก
ถามดิ ประมาณนั้นไหวเปล่า
แต่กวางยังเสร็จไปแล้วหนึ่ง
ยังไง
ดื้อมาดิดื้อมาดื้อมาตีนตีนดื้อมา
ไหวไหม
ไหวดิ ไหวครับต่อ
ลงน้ำไป ไถขึ้นมา เราไปรออยู่กลางแม่น้ำนะ แล้วเราว่ายน้ำไม่ได้นะ เกิดอะไรขึ้น ตายนะ ตายนะ โอเค ถ้าไม่ไหว อย่าบอกว่าไม่ไหว ถ้าไม่ไหวถอดเสื้อแล้วไปเปลี่ยนชุดแห้งแล้วนั่งรอเพื่อนตอนเย็นกลับบ้านเลย ดูท่าประดาวคว่ำหายใจ
หายใจให้โล่งๆครับแล้วก็หายใจเข้าปอดพยายามยกปอดได้เยอะ
กางแขนกางขาออก สังเกตว่าส่วนไหนลอย ถ้าสมมติว่า เราจะหายใจปุ๊บเงยหน้าขึ้นมาหายใจครบ แล้วคว่ำกลับไปใหม่ จะลอยแบบนี้
มันจะไม่จมเห็นไหม
กั้นหายใจไว้
คือการเอาตัวรอด
นะจำไว้สรีระผู้ชายช่วงล่างหนักกว่าผู้หญิงเพราะ ไม่ใช่มีกระเจียวใหญ่ท่อนล่าง มันเยอะมันจะจมสังเกต
ดูรอยเนี่ยเห็นป่ะ
นะขาจม ในขณะที่เจอครูสายชนไหมครูนี่โดนเป็นชั่วโมงเลยตอนเรียนตะลุเตานี่40 วัน อยู่ในน้ำกับแกเนี่ย ครูคนนี้แหละ อีก2 คนตายไปแล้ว เบาๆ พยุง ขาจะเตะเบาๆ กั้นหายใจไว้ นะครับ ปึ๊บกั้นหายใจไว้ขา มือช่วยเบาๆไม่ต้องรีบ แบบนี้
ไว้ห่างไว้
คว่ำเลยคว่ำเลยเร็ว
ไปสิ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 
ไอ้โต๊ะเอาขาเกี่ยวไปเลย
คว่ำไม่ใช่หงาย กางแขนไว้กางแขน
มันยืนถึงมันอ่ะ
ใช้ได้ใช้ได้ ไอ้หมูไม่นอนนะ เขานอนกันหมดแล้ว นอนนิ่งๆดิอยู่เฉยๆ
แปด
เฮ้ย
นคร43ช่อง2เลยครับ
ทดสอบ3 skill ทำได้นะ ถอดให้หมดแล้ว skill ที่1ลงไปทดสอบคือ skill ถอดแมส ถอดแมสถอดยังไงจำได้ไหม ให้ทวนไหมทวนครับถอดด้วยการแทง เติมน้ำ เข้ากันแล้วยก แมสขึ้น ถือไว้ในมือ แบบนี้ แล้วก็หายใจโดยไม่มีแมส1 นาที จนกว่าจะได้รับสัญญาณมือจากครูครูเขาจะมาแตะที่มือ ก็ค่อยใส่
น้อยใจนะ
เวลาใส่ อย่าลืม ในสภาพที่มันมองไม่เห็นสายสแตปพาดไปข้างหน้า เสยผมนิดนึงเพราะผมยาวนะ ประกบแมส แล้วดึง เวลาเคลียร์ จับที่ขอบข้างบน กระดกแมสขึ้นนิดนึงเงยหน้าขึ้นหายใจออกทางไหน หายใจออกทางปากทิ้งไป นะครับ วิธีการคือต้องทำด้วย เพราะเดี๋ยวเราไม่รู้นักเรียนจะคายตอนไหน ทำมือหายใจเข้าหายใจออกครั้งที่หนึ่ง หายใจเข้าหายใจออกครั้งที่สอง หายใจเข้าครั้งที่สามจับ regulator ยกขึ้น แล้วทิ้งอย่าลืมทำอะไร อย่าลืมปล่อย bubble เพราะ ดำน้ำห้ามกั้นหายใจ เราต้องปล่อย bubble เป็นการหายใจออกเพื่อให้ปอดไม่ขยายข้างล่างช่วยกัน จับมา แล้วก็ดึงได้ไม่เป็นไร โอเคไหม หลังจากนั้น มือซ้ายเอาออก มือซ้ายดันแทง มา เอามือขวาออกหายใจ1 นาที ในสถานการณ์จริง